สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวควายธนูนะคะ อันนี้บูชาน้องมาประมาณเกือบ10 ปีแล้วค่ะ อักขระลงเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องดุมากเฝ้าบ้านเก่งนะคะ ไม่ชอบใครก็สั่งควายธนูตัวนี้ไปได้เลยค่ะ ราคาพิเศษนะคะ ตอนนี้มีโปร ซื้อ1แถม4นะคะ แถมเมียเขาไปด้วยค่ะ ควายธนูตัวนี้นะคะ อิทธิฤทธิ์ก็คือถ้ามีไว้ที่บ้านจะมีคนรักคนหลงนะคะค้าขายร่ำรวย เพราะน้องขวิดเก่งค่ะ ส่วนผสมนะคะก็มีแมกมาโรยัลคานินนะคะ อาหารเปียกนิดหน่อยค่ะ เฮ้ย ใช้ขี้หูน้องนะคะ ในการผสมผสานนะคะ เพื่อความเข้มข้น <laughs> จ๋า